ลุงคำบ้านอยู่ในเขียวโชคดีจริงเชียวได้ไปเที่ยวในเมือง ลุงคำไม่ค่อยรู้เรื่องไปเที่ยวในเมืองเรื่องราววุ่นวาย
แกจังหวัดนั้นรถจังหูใช่ไหม สองโลสี่โลหกโลแปดโลสิบโลแต่หมูรถในเมืองต้องวางวางให้ดีมันลอกเอาเลยกับคนแก่ๆแต่กับเรามันได้ลอกเราไม่มันตันกันเด็กเออขนาดรถกล้วยยังเป็นร้อยร้อยโลกูยังลอกแล้วเลยยัน
รถล่วงนี่
เออแล้วไม่ใจปั่นกินไม้พื้นไอ้ปั่นกินน้ำมันนี่แหละ
แล้วเธอลองลาวเลยที่ว่าเธอลองมันปลื้อ
วันนั้นไปตึ้งกูเจอตัวพอเจอเซ็ตตึ้งเวลารถออกยืนยบอยู่ล่างตานี่ปล่อยมันตามหรือบีบแตรเรียกปูนปูนปูนกูยบใจ <laughs> จำนำหน้ามัน
ลุงคำไปเล่เข้าค่ายของมากมายกายกองของที่วางขายตกเย็นหิวเหล้าตาลายสาวเสิร์ฟมากมายวุ่นวายดีจัง
จีดเดียวเวลาเข้าจังหวัดนี้ตั้มจ้อยทำไมร้อยต้องแรงกลางที่นี่ไอเรามันชอบเปลี่ยนอยู่แล้ว แต่ว่าขับว่าอย่างดีนี่ว่าไม่ให้เปลี่ยนอย่างปล่อยก่อยตัวเติบวันนั้นไปตึ้งเจอตัวรถก้อยท้องอยู่ในใจแล้วอ่ะตัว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 ซื้อตัวหนึ่งใบตัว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 ซื้อตัวหนึ่งใบพอคนหน้าเดินผ่อนแย่งเบียร์พลามก็ไปตึ้งซื้อตัวหนึ่งใบฮ่าเพี้ยนเล่า
ลุงคำแกเดินเที่ยวซื้อของดมดมมองมองจ้องจ้องจังจัง บ้านนี้มีไฟริบรีหรือเป็นบ้านที่เด็กเล่าให้ฟัง
หมูเด็กว่าแค่จังหวัดตำใจทำไมร้อยต้องจ่ายเบียร์ตั้งพี่ ทีนี้รถเหมือนกันแก่จังหวัดนั้นจังหูใช่ไหมนับไม่ตรึกเด็กมันว่าทีนี้กูจ้องใจวัดปั่นปลื้อแกมันนับไม่ตรึกกูนับเล่ที่ว่ามันเต่าดอย ไปตึงยืนปังเอาแกเจ๊แยกยืนนับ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 โอ้จริงเลยเว้ยเดี๋ยวตำรวจมากูจ้ามาเก็บเบี้ยขานับรถนี่มาถึงตำรวจนั้นตามว่าเอิญทำอะไรอะลุงวะกูบอกนับรถครับ นับได้กี่คันแล้วเลยวะว่าได้แม่นบอกความจริงเลยบอกได้เจ็ดคันเลยวะ นับไปดีๆนะลุงนะวะรถอีชนเนาะ <laughs> แล้วมันเดินไปอย่าไอ้ตำรวจมือกูบอกมึงช่วยว่ะกูนับได้ตั้งร้อยเลือกคันเลยวะฮะ
ลุงคำรีบกลับในเขียวถ้าหากคืนเที่ยวประเดี๋ยวหมดตัง จิ้งจอกเมืองกรุงหลอกลอนลุงกลับบ้านก่อนคอยเล่าให้ฟัง
กลับจากจังหวัดเที่ยวนี้คิดว่าหาปากไม่ไก่อกไม่ได้ยิ้มเลย
เร็วปลื้อที่ไม่ได้ยิ้ม
อืมยิ้มไม่ทำข้าจัดแต่เว้ย
ก็จะได้ร้อยอ่ะลุงฮะ
เขาเขียนว่าแกเจ๊แยกว่าควันดำทำให้อากาศเป็นพิษว่ะจงช่วยกันขจัดควันดำว่ะ
เอาเข้าไปแล่ไอ้นั่นที่เขาเขียนนั่นเขาไม่ถึงว่าควันดำรถยนต์
เอากูมาโร่ไม่กูนึกว่าควันดำกินมากเลย